สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงจะมาบอกถึงผลลัพธ์หลังจากที่หญิงใช้ Olay Regenerist Collagen Peptide ยี่สิบสี่ Serum นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเขาผสานเทคโนโลยีล้ำหน้าจากโอเลนะคะ ที่จะช่วยให้ส่วนผสมต่างๆ ซึมลึกเข้าสู่ผิว แล้วก็เติมคอลลาเจนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขาบอกมาว่าคอลลาเจนเปปไทด์ยี่สิบสี่เนี่ย เป็นส่วนผสมที่มีรูปแบบที่เป็นโมเลกุลเดียวกับคอลลาเจนบนผิวของเรานะคะ อีกทั้งยังมีโมเลกุลเล็ก จึงทำให้ซึมซาบเข้าสู่ชั้นผิวได้ดีกว่า ทำให้ผิวของเราดูเด้งอิ่มฟูขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หญิงจะมาบอกถึงผลลัพธ์ที่หญิงใช้นี่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ Olay Regenerist Peptide ยี่สิบสี่ Collagen Peptide Serum ตัวนี้เป็นเซรั่มนะคะ ก็คือหญิงก็ใช้ระยะหนึ่ง โอ้ หลายวันเหมือนกันเป็นสองอาทิตย์ได้เลย คือตัวนี้เป็นเนื้อเซรั่ม เนื้อเซรั่มเขาตั้งแต่ที่หญิงชอบนะคะ เป็นเนื้อเซรั่มแต่แบบไม่ใช่สีใสๆนะ ออกแบบว่ามีสีแบบว่าขาวหน่อยๆ แล้วก็พอทาลงบนผิว คือไม่ได้แช่เย็นเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรด้วยขวดของมันเนี่ยมันเย็นอะ แล้วพอเนื้อเซรั่มเรามาโดนผิวนะคะ หญิงใช้เป็นประจำหลังล้างหน้าเนาะ ก็รู้สึกว่าสดชื่น ชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็เนื้อเซรั่มเนี่ย มันก็จะซึมซับง่ายนะ คือไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่เหนียวเหนอะหนะหน้า แต่ก็รู้สึกถึงว่ามีแบบว่าเนื้อเซรั่มแบบว่าเคลือบ เคลือบผิวอยู่นะคะ แล้วก็หญิงใช้เป็นประจำน่าจะแบบว่าประมาณสองอาทิตย์ได้เลยนะคะ ก็คือตัวเนี้ยคือใช้พอโดนลงบนผิวเนี่ยก็รู้สึกแบบว่า สดชื่น แล้วก็ที่เขาบอกว่าคุณสมบัติของมันนะคะ ช่วยแบบว่ากระตุ้นเนาะ ตัวนี้เขาแบบเป็นคอลลาเจนเปปไทด์เลย แล้วก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยแบบว่าเด้งฟู อ่า ชุ่มชื้นยาวนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากจะบอกเลยว่าไอ้เรื่องชุ่มชื้นยาวนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย อันนี้ใช่เลย ทั้งๆที่แบบว่าเป็นเนื้อเซรั่มซึมซับเร็ว แต่หลังจากที่ล้างหน้าบางทีบางวันเราก็รู้สึกว่าหน้าเราแห้งๆตึงๆ ใช้ตัวนี้ก็รู้สึกว่าเออผิวแบบว่านุ่มไม่มีแห้งตึงเลยนะคะ ก็ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ไอ้เรื่องของความกระจ่างใสหญิงรู้สึกว่าโอเคกระจ่างใสเลย เออ แล้วก็รู้สึกว่าหน้าตึงกระชับ เพราะว่ามีคอลลาเจนเปปไทด์ หญิงก็รู้สึกว่าตัวนี้ช่วยได้นะคะ รู้สึกว่าหน้ากระชับแล้วก็หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเราโอ๊ยอ่อนเพลียล้าโทรม หน้าสกปรกไม่ได้ล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย พอมาใช้ตัวนี้เราก็รู้สึกว่าเออหน้าเราชุ่มชื้นขึ้นสดสดชื่นขึ้น แล้วก็ริ้วรอยใหม่ๆไม่ค่อยเกิดมา อ่า ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะตัวนี้